สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ เก้ากับศูนย์ สองกับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์สองเก้า เก้าสามศูนย์ แล้วก็สองเก้าสาม จับคู่ก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าสาม สองเก้า สองสาม จับคู่ไขว้เอาเนอะถ้าไม่อยากเปลืองเงินเยอะนะคะ ถ้าสองก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สุดท้ายก็สามเก้าเด้อ ขึ้นต้นตัวแรกกับตัวสุดท้าย ลาว วี ไอ พี สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้านะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า จับคู่ก็สามห้า สามหก สามแปด หกสาม หกห้า หกแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดสาม แปดห้า แปดหก นะคะ สามหกแปด หกแปดห้า สี่หกสาม สามห้าหก แล้วก็สามห้าเจ็ดนะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนเรา วี ไอ พี เราแตกบนแตกล่างเด้อ แตกสามด้วยเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ